ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศใหม่ของเรานะฮะ ร่องมีดครับ อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายครับ
ครับผมก็กราบสวัสดีครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ GT Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็สวัสดีวันสงกรานต์นะฮะ <laughs> แต่กว่าจะได้ออกคลิปนี่น่าจะมี ร่วม2 เดือนนะฮะ คิดว่า <laughs> อาจจะช้าไปหน่อยนะก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะผมตัดคลิปช้าครับ บางทีผมตัดคลิปค่อนข้างช้านะ ก็สำหรับวันนี้ผมมา เยือนหมายร่องมีดนะฮะหมายนี้ก็เคยมาลงอยู่ฮะแต่ไม่ได้ทำคลิปนะฮะ เป็นหมาย อำเภอป่าแดดฮะจังหวัดเชียงรายฮะเป็นบ้านแฟนผมเองฮะวันนี้ก็กลับมาที่บ้านแฟนนะฮะ ก็สำหรับตอนนี้มันเป็นเวลา 3:30 จะ 4:30 แล้วฮะเอ้ยจะ 4 โมงเย็นแล้วไม่ใช่ 4:30 พูดผิด ก็เรามีเวลาตกสัก2 ชั่วโมงนะฮะ ก็ กับหมายเนี้ย เมื่อกี้ ผมเห็นน่ะ เป็นพวกปลาแก้มช้ำเยอะมากฮะไม่รู้ว่าเราจะหนีปลาแก้มช้ำพ้นไหมนะฮะเยอะเยอะจริงๆฮะเมื่อกี้ ผมลองเทสแว่นฮะแว่นนะฮะ แว่นตัวนี้มันสามารถมองผ่านน้ำได้ ค่อนข้างชัดเลยนะก็คือถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยเรามองไม่เห็นปลานะแต่พอเราใส่แว่นเนี่ย คือเราเห็นปลาชัดมากเลยแล้วแบบเป็นปลาแก้มช้ำไซส์ประมาณ แค่นี้ เยอะมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า กับหมายเนี้ยกับเวลาสักประมาณ2 ชั่วโมงแล้วกัน ผมจะได้ปลาอะไรบ้างนะฮะ ก็สำหรับเหยื่อที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะฮะอ้าวลืมหยิบมา แป๊บหนึ่งนะครับ ครับสำหรับเหยื่อที่นำมาใช้ในวันนี้ครับก็นี่เลยครับผม เหยื่อลุงเล็กครับผมก็ของน้าเอกธนวัฒน์นะฮะเป็นเหยื่อทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ ก็จะมาลองดูกันฮะกับหมายนี้ฮะที่ บอกตรงเลยว่าไม่ประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่นะฮะ กับการ มาตกนะฮะมาตก2 รอบ 3 รอบแล้ว ก็เลยไม่ได้ทำคลิปสักที วันนี้ก็เลยลองทำคลิปดู จะได้ประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ไปดูกัน ก็นึกว่าชมบรรยากาศหมายใหม่ๆสำหรับ ช่องนี้แล้วกันนะก็เป็นอีกหมายหนึ่ง ที่จะมานำเสนอนะฮะแต่ก็ คงจะได้สำหรับคนในอำเภอนี้เท่านั้นนะฮะคนต่างอำเภออาจจะยากนิดนึงนะฮะ แต่ก็ โอเคครับไม่พูดเยอะละเยอะยาว ตัดคลิปยากด้วยไปชมคลิปกันดีกว่ายังไม่ได้เริ่มลงเบ็ดเลย ครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมมาตก เป็นงานชิงหลิวนะฮะ ระยะ 3.6 นะฮะเหมือนเดิมฮะ สายเมน10 ปอนด์สายหน้า8 ปอนด์นะฮะ ก็เป็น จินุเบอร์ 0.5 กับ 0.8 นะฮะเล่นเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งฮะ เหมือนเดิมไปดูกันครับว่าจะเป็นไงบ้าง มัวแต่ตั้งกล้องอยู่ฮะมาแล้วฮะแต้มแรกของเราเดี๋ยวเก็บเป็นแต้มก่อนนะฮะเดี๋ยวเอาไปใส่หลุมหลังบ้านนะฮะได้แต้มอยู่ฮะ ถือว่ายังมีแต้มอยู่นะฮะ โดนลูกตาตอดกันเพลินเลย ลูกตาตอดกันเพลินเลย <laughs> มาแล้วครับ นี่ก็เป็นปลาหมอเหมือนเดิมนะฮะโอ้โห ติดปากวะเนี่ย โอ้โหไม่ติดปากอีก ฟาวอีกต่างหากนะอ๋อติดปากอยู่ฮะเข้าปากอยู่เข้าปากอยู่เข้าปากอยู่นึกว่าฟาว เข้าปากอยู่เข้าปากอยู่ อันหนึ่งอีกอันหนึ่งไม่ได้เกี่ยวนะมันเผอิญมันไปเกี่ยวคีบ นี่ครับตัวนี้สวยกว่าเมื่อกี้นะ เข้าปากอยู่เข้าปากอยู่ ว่าแล้วกินลากๆนะฮะ โอ้โหเข้ามือด้วย เข้าปากไม่ว่าเข้ามือด้วย โอ้โหเวลาเกี่ยวมือเราเนี่ยเกี่ยวดีจังเลย แต่ปลานี่ไม่ค่อยติดนะ ต้องเช็คครีมนะฮะ ไม่ทันละ โอเค เอ้ยอ้าวหลุดไปแล้ว <laughs> หลุดครับ โอ้มันรอดมันรอดมันรอด <laughs> ครับก็ สำหรับตอนนี้ก็ ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปแล้วนะครับ ก็วันนี้ผลงานเรา3แต้มตีว่า3แต้มแล้วกัน แต่ทำหลุดไป1เหลือ2นะฮะก็เป็นปลาหมอล้วนๆเลยฮะ ก็ กับเวลา ชั่วโมงครึ่งนะโดยประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็ พอมาตกให้หายเสี้ยนนะตกนานมากไม่ได้เดี๋ยวที่บ้านจะว่าเอานะเทศกาล อันนี้ก็แอบมาตกนะ <laughs> ก็ถือว่า ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเหมือนเดิมนะกับหมายนี้ คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปลาเล็กด้วยฮะ วันนี้นอกเหนือจากที่จะมารีวิวเหยื่อแล้ว ก็ถือว่าเป็นการรีวิวแว่นไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะสำหรับนาท่านใดที่ กำลังมองหาแว่นส่องทุ่นอยู่นะฮะนี่ฮะตัวนี้ คือผมไม่ได้อะไรจากเขานะ แต่ใช้คำว่าแนะนำนี่ฮะนะนี่ ถ้านาเคยเห็นใน Lazada นะฮะโลโก้ตัวเนี้ย เนี่ยฮะเป็นสกายหรือเปล่าไม่แน่ใจผมอ่านไม่ออกนะ น่าจะประมาณเนี้ย สปายอะไรแบบเนี้ยเนี่ยฮะ โลโก้ประมาณนี้นะ ตัวเลนส์เป็น โพโลไลท์นะฮะ ราคาถูกฮะ แว่นตัวนี้ผมซื้อมาผมจำราคาไม่ได้นะแต่เดี๋ยวผมจะ ไปก๊อปลิงก์จาก Lazada ที่ผมซื้อมาให้นะ ผมอยากจะบอกเลยว่า ถ้ามองแบบนี้นะเรามองดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่เวลาใส่แว่นปุ๊บ มองเห็นเลยครับว่า บนผิวน้ำนี่นะ
ผมจะตกดีไหมครับนา
ใช้คำว่า ปลาเล็กเยอะมาก
นาดูเลยนะครับ
หมายนี้ปลาเล็กแบบ ใช้คำว่ามหาศาลครับ แต่ก็รู้ทั้งรู้นะฮะแต่ก็อย่างว่าผมไม่รู้จะไปไหนฮะเพราะว่าผมไม่ใช่คนพื้นที่นะฮะ
เห็นไหมครับ ผมเอาแว่นผมมาส่อง อันนี้ไม่มีแว่น
จริงๆผมมีอีกหมายหนึ่งที่จะไปนะฮะแต่
อันนี้มีแว่น
เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเทศกาลนะฮะ
ดูปลาเลยครับ
ก็
เป็นปลาแก้มช้ำนะฮะ
ทาง หมายนั้นน่ะ
เต็มไปหมดเลยครับ
เขา ก็มีกิจกรรมกันนั่นแหละเปิดเพลงเสียงดังนะฮะเราไปถ่ายคลิปก็คงจะโดนลิขสิทธิ์ก็เลยเลือกที่ว่าอ่ะนั่นก็ลงหมายเดิมๆแบบนี้ดีกว่า
เราจะโดนในพวกนี้นะครับกับหมายนี้ น่าจะไม่รอด
นึกว่ามานั่งตกเล่นให้หายเซียนไปนะฮะ ก็ได้ มาสนุก กับสิ่งที่เราชอบก็ประมาณนี้ถึงแม้จะไม่ได้ตัวแต่เรื่องแว่นนี่บอกได้เลยว่าตัวนี้ใช้ดีฮะจ้องทุ่น ถ้านานาท่านใด สนใจแว่นจ้องทุ่นนะฮะตัวนี้ราคาถูกนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อมา80กว่าบาทหรือ100กว่าบาทเนี่ยฮะนิดเดียวไม่แพงหรอกฮะแต่บอกได้เลยว่า ใส่ขับรถกลางคืนก็ได้นะฮะตัวนี้บอกได้เลยโคตรถูกแล้วมันก็ใส่ขับรถกลางคืนได้ด้วย แล้วก็ใส่จ้องทุ่นดีมากแล้วก็มองเห็น ปลาเลยใช้คำว่าท่านสายยิงปลาก็ได้นะฮะแว่นตัวนี้บอกเลย ถือว่าเป็นการรีวิวแล้วกันนะแต่เขาไม่ได้ให้อะไรนะแต่ก็นึกว่าเอามาให้นานาได้รับชม ผมถ่ายไว้ว่าตอน เอาโทรศัพท์ถ่ายไว้นะฮะว่าตอน ถ่ายโทรศัพท์เปล่ากับเลนส์ ที่มี โทรศัพท์ที่มีเลนส์ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในคลิปนะฮะว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะฮะ คิดว่าน่าจะเห็นอยู่นะฮะถ้ามองผ่านโทรศัพท์นะแต่มองผ่านตาเปล่าแบบนี้ที่ใส่แว่นเนี่ยชัดมาก ปลาเห็นปลาเลยฮะบอกได้เลยว่าเห็นปลาเลยฮะก็ เป็นแว่นราคาถูกที่แนะนำแล้วกันนะฮะก็โอเคไม่มีอะไรแล้วล่ะก็ คือมันเริ่มสลัวมันเริ่มมองไม่เห็นทุ่นแล้วฮะเพราะว่า ด้วยแสงที่มันตกลงมา สะท้อนกันนะสะท้อนกับต้นไม้แล้วก็น้ำนะฮะ มันก็เลยทำให้ผมตาลายไม่ไหวเริ่มแก่แล้ว โอเคครับถ้าชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ส่วนหมายหน้า EP หน้าผมจะไปไหนก็ไว้ติดตามชม คลิปหน้าครับผม บอกเลยโคตร work ตัวนี้ ใช้ดีถูกด้วย เก็บของดีกว่าเรา ลืมไปนะ แหม ขอโชว์ผลงานหน่อยผลงานอันเล็กๆน้อยๆนะ แต่เดี๋ยวตอนแรกว่าจะเอาไปปล่อยที่หลุมหลังบ้านนะฮะแต่ก็ไม่มีอะไรใส่ไปฮะก็เดี๋ยวคงจะปล่อยไว้ที่นี่เลยฮะเอากลับไว้คืนสู่สามัญนะนี่ฮะ สองแต้มน้อยๆนะฮะน่ารักน่ารักก็เดี๋ยวปล่อยเขาเลยฮะ เพราะว่าเราไปก็คงเดี๋ยวจะตายนะเปล่าๆนะปล่อยดีกว่า ไปกลัวจะไปไม่ถึงบ้านนะฮะ ปล่อยไปเรียบร้อยนะฮะ แต้มน้อยไม่เป็นไรเอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไว้เอาใหม่ ไว้รอมีแต้มใหญ่ๆ ไม่รู้เมื่อไหร่นะ